เยอะ มาพูด
ว่าเล่นกินอะไรอ่ะ
ข้าวเดียว
โอมากระดุก
ว่า
วันนี้กินข้าวปั้นหน้าหน้าปลาดุกทะเลเอ้า
โอ
เพิ่มค้วามแซ่บให้โอมากาเสะตัวนี้ครับโดยการสั่งที่ดังลงไปนะครับผม
ย โอ้ยใครจะกล้ากินด้วยล่ะทีนี้อะ
โอ นี่คือโอมากาเสะปลาดุกทะเลน้ำลึกที่หายากมากนะครับ อันนี้คำละสองหมื่นนะครับเนี่ย
ใช่ดู
ไม่คำสิบบาทนะครับคำสองหมื่นนะครับเนี่ย อ่ะชิมดูโอ้โห เป็นไงครับช้าๆครับช้าๆครับอย่าครับผมอย่าอย่าอย่าอัดทีเดียวครับ พอดีข้าวเหนียวเราเป็นพันธุ์พิเศษนะครับ พันธุ์เคี้ยวหยำยากนะครับ และออกยากนะครับโอเคไหม กูดไหม
พูด
อ่า ยำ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 ดียำดี โอมากาเสะดุกของเรานะครับวันนี้ พร้อมกับปีกไก่นิวออร์ลีนที่ผ่านการกริลอย่างดีนะครับ
โอ้ย เบอร์
พร้อมเป็นมะเร็งขั้นแรกอย่างชัดเจนมากทั้งคู่
ไม่เอา
อ่ะโอเคนะ bye bye ฮ่า
ยิ้มมัน
bye bye จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บโอเค
บ้าขอดูลูก
เฮ้ยถ่ายสิก็อยากดูรถคนอะไรจะมักดูเจ้าของเนี่ย
อยากดูอ่ะ
เออเอาเดี๋ยวค่อยดูนะจ๊ะ bye bye จุ๊บจุ๊บอีกที